องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมาร่วมงานกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Children's Day ณ สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ภายในงานมีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการแสดงบนเวที เครื่องเล่นสวนสนุก ห้องสมุดเคลื่อนที่ โชว์เครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ บูธกิจกรรมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมสนุกกับเกมชิงของรางวัลมากมาย ฟรี อาหารและเครื่องดื่มตลอดงาน ห้ามพลาด แล้วพบกันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย